ขอให้ ทุกท่านแยกการเมืองออกจากผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนสำหรับพรบสุราก้าวหน้านี่เป็นต้องเรียนว่าเป็นนโยบายเศรษฐกิจนะครับเป็นนโยบายเศรษฐกิจที่จะช่วยยกระดับราคาสินค้าการเกษตรทำให้เกิดความยุติยุติธรรมในการแข่งขันระหว่างผู้เล่น รายใหญ่นะครับผู้เล่นรายย่อย กังวลว่าคนจะดื่มเละเทะผมเห็นด้วยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลแต่เราก็คนที่จะกังวลเท่ากันไม่ว่านั่นจะเป็นเหล้าของนายทุน ไม่ว่าจะเป็นเหล้าที่เรานำเข้ามาจากเกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษ ก็ต้องเรียนกับว่าสิ่งที่เถื่อนไม่ใช่เหล้านะครับสิ่งที่เถื่อนเป็นกฎหมายสิ่งที่เถื่อนเป็นการที่มีข้าราชการแวะไปเยี่ยมผู้ประกอบการเหล่านี้ตอนสามทุ่ม ขอตรวจบัญชีเขาว่าทำถูกต้องไหมไปตรวจขวดเขาว่าทำถูกต้องไหม ไปตรวจภาษีเขาว่าทำถูกต้องไหมไปตรวจโรงงานเขาว่าอยู่ที่ห้าแรงม้าจริงหรือไม่
กฎกระทรวงนี้เราเราเตรียมความพร้อมที่จะออกอยู่แล้วครับ แต่เรื่องของ timing เรื่องของการหารือกันครับ ก็เผอิญว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมครับ
กฎกระทรวงเนี่ยเป็นการเปลี่ยนล็อกนะครับเปลี่ยนล็อกหนึ่งมาไว้อีกล็อกหนึ่งไม่ได้เป็นการปลดล็อกจริงเป็นแค่กุศโลบายที่จะใช้เพื่อที่จะคว่ำพรบสุราก้าวหน้า